สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับระบบปฏิบัติการที่อยู่ในหนึ่งของตระกูล Windows นั่นคือ Windows Vista ก่อนอื่นเราจะมารู้จักข้อมูลพื้นฐานของ Windows Vista ก่อนนะคะ สำหรับประวัติความเป็นมาของ Windows Vista Windows Vista คือระบบปฏิบัติการ Microsoft Windows ที่พัฒนาต่อจาก Windows เอ็กซ์ พี และ Windows Server สองพันสาม สำหรับ Windows Vista ได้มีความสามารถใหม่หลายร้อยรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบแสดงผลกราฟิกใหม่ โปรแกรมใหม่ ความสามารถค้นหาที่ดีกว่าเดิม รวมถึงระบบองค์ประกอบภายใน อย่างในส่วน Network ระบบเสียง การพิมพ์ และการแสดงผลที่ถูกออกแบบและเขียนขึ้นมาใหม่ และยังได้รวบรวม ดอท เน็ต Framework สามจุดศูนย์ ซึ่งช่วยผู้พัฒนาระบบสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม สำหรับลักษณะเด่นของ Windows Vista ก็จะมี หนึ่ง Windows Error สำหรับ Windows Error เป็นระบบการแสดงผลกราฟิกใหม่ โดยจะมีลักษณะเป็นแบบโปร่งแสง สามารถมองเห็นหน้าต่างอื่นในฉากหลังได้ สอง Windows Flip ทรี ดี เป็นทางเลือกใหม่ที่สามารถทำให้เราค้นหาหน้าต่างที่เราต้องการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งทำได้โดยกด Start Tab และ Windows Flip ทรี ดี ก็จะแสดงหน้าต่างทั้งหมดบนเดสก์ท็อปในรูปแบบ สาม มิตินะคะ ต่อมาเราจะมารู้จักประเภทผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Windows Vista กันนะคะ ซึ่งประเภทของ Windows Vista จะมีอยู่ หก ประเภทด้วยกันนะคะ ซึ่งจะแยกตามลักษณะการใช้งาน สำหรับ Windows Vista ที่ใช้ในภาคองค์กรธุรกิจ ได้แก่ หนึ่ง Windows Vista Starter สอง Windows Vista Home Basic สำหรับ Windows Vista ที่ใช้สำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ได้แก่ หนึ่ง Windows Vista Home Premium สอง Windows Vista Business สาม Windows Vista Enterprise และ สี่ Windows Vista Ultimate ค่ะ ต่อมาเราจะมารู้จักกับข้อดีของ Windows Vista กันนะคะ สำหรับข้อดีของ Windows Vista คือ หนึ่ง หน้าตาของโปรแกรมสร้างมาสำหรับยุคของการถ่ายภาพดิจิตอล สอง การติดตั้งแบบรูปภาพ สาม ไดรเวอร์ที่ทันสมัยมากมายพร้อมติดตั้ง สี่ Sleep Mode ที่ทำงานได้จริง และ ห้า สามารถค้นหาไฟล์ต่างๆ หรือในโปรแกรมได้อย่างง่ายดายค่ะ และนี่เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการ Windows Vista ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ